สวัสดีครับ สวัสดีครับ มือถือหายตามหายังไงไปดูกันนะครับ อันดับแรกไปที่ยกตัวอย่างเราตามหาเครื่องนี้นะ แล้วก็เอา Gmail จากเครื่องนี้ แล้วก็นำมาใส่ในเครื่องนี้ให้เรียบร้อยซะก่อน เอายืมของเพื่อนและของแฟนมาก่อนนะ ยืมเสร็จแล้วก็เราไปพร้อมๆกันเลย อันดับแรกไปที่ตั้งค่าซะก่อน ไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ไปที่ Google แล้วก็ไปที่จัดการบัญชี Google แล้วก็ไปที่แท็บบนนี้เลื่อน เลื่อนไป ไปที่ความปลอดภัย แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ไปที่หาอุปกรณ์ที่สูญหายครับ แตะไปทีนึง เลื่อนขึ้นไป ยกตัวอย่างเราตามหาเครื่องนี้เนาะ อ๋อ เราก็ได้แตะไปที่เครื่องที่เราตามหานะ แตะไปทีนึง โอเค เราเจอเครื่องที่เราตามหาแล้ว แล้วก็เลยเราแตะเข้าไปดูว่าเขาอยู่ที่ไหน เครื่องที่เราตามหา เขาพาไปที่ Google Map โอเค ทีนี้เราเจอตำแหน่งแล้ว ยกตัวอย่างเราเจอตำแหน่งแล้ว เราไปถึงที่แล้ว เราก็เลยเล็งเสียงกันดูว่า ไอ้เครื่องที่ตามหานี่เขาจะแจ้งเตือนหรือเปล่า โอเค ยกตัวอย่างนะ เล็งเสียงให้ดู โอเค แตะเข้าไป เล่นเสียง โอเคนะ โอเค สวัสดีครับ